แป๊บนึงเอาพร้อมกัน
เดี๋ยวสวนสัตว์ปิด
เดี๋ยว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 
ให้น้องลงมาแล้วลูก
แม่แม่เดี๋ยวเราไปดูอาหาร
อ่ะให้น้องลงมาก่อน
พี่พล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 มาโหนอย่างเงี้ยจะได้ตัวสูง
โหแล้ว
เออ
นั่นแหละเห็นไหมดู ได้แค่สองอันสามสองไอ้สองนี่มันได้อยู่แล้ว
นี่เดี๋ยวคุณจะทำให้ดู
ไหนใจบุญได้ไหนนะ
นี่นี่เดี๋ยวคุณจะให้ดูสามอัน
นี่น้องเล่มที่สามแล้วไอ้ที่สี่แล้ว
เออ
เข้าตัวค่ะไม่เอาล่วง
ชนะเลยนะ
ตรงแล้วนะคะ
คุณชนะไม่เอาไหม
ไป
มาเร็วหนึ่งสองสาม
แม่โกง
จับแน่นๆนะ เดี๋ยวร้องหล่นนะลูก
ไอตัวนี้ที่มันอยู่ตรงนี้กับพี่เนี่ย มันน่ารักจะตาย
นัดนี่อะไรเนี่ย นี่ตัวอะไรครับ
มันขึ้นมาแล้วอุ๊ยน่ารักจังเลยอ่ะเดี๋ยวค่ะแม่ถ่ายรูปหน่อยครับ
เก๋ถ่ายแล้วเก๋ถ่ายโพสต์ลง
น้องนัทน้องนัทฟันไปไหนอ่ะ
ฟันไปไหน
ฮะหรือมันอ๋อมันขึ้นไม่ครบใช่ไหมอ๋อยังยังไม่ครบ
ขึ้นไม่พอ
โอ้น่ากิน
มันจะขึ้นแต่ถ้าเป็นหมอฟันรู้แล้วว่าลูกแกตัดฟันสองคนแน่นอน
มันชอบกินอย่างมากเลย
เพราะน้องคนนี้ฟันแท้ห่างจ้ะดูสิข้างหน้าจอจ้ะ
มันจะกินเหรอลูกย่าแต่มันไม่กินหรอก
มันคงจะเซ็งว่า
กินครับ
มันคงจะเซ็งว่าเล็มๆนะเอ้าแห้งจังเลยไม่อยากกินแกหรอก
เล่นบนบ้านได้ดีมากเลย
กินได้เหรอตัวนี้ นี่นะที่มันไม่กินมือน้องงัด
ชื่ออะไรเราอ่ะ
ยังอ่ะโอ๊ยชิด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 
ชื่ออะไร
เกือบไปเกือบไป
ฮะ อย่าขู่นะกูตกใจ
มันมองใครวะ มันมองใครวะ
ฮะ
แง้มแง้มเลย
มันเหมือนรู้งานไงไม่รู้เนาะ
เออ
วายวายเลยนะ
ว้า มันหานอน
อืมเอาเฮ้ยมาหาติ๊กเว้ย
มันหิว
เออ
Lion King
ตัวใหญ่มาก
เสือก็มีลูก โอ้โห
มันคงรู้นะมันทำอะไรไม่ได้เนาะ
โอ้ มันคงรู้ว่าทำอะไรไม่ได้ ถ้ามันยืนกับเรานี่ตัวมันสูงเท่าเนี่ย
อืม
ไอสิงโตแบบนี้มันไม่กัดคนเนาะมันมันชินชินชินกับคนแล้วว่า
มันไม่กัดคนวะ มันกัดคน
เสือขาว
พี่เธอก็จะสวยกว่า
เฮ้ยเสือสวยอะตัวเนี้ยดูดิ
อู้มันขู่ด้วย
สวยมากเลยอะ
เสือขาวอะดิ
มันใหญ่กว่าที่ไหนพี่เอ๋มันเล็กกว่าสิงโตมันใหญ่กว่า
พี่โบดูมือมันเหรอนะ
เนี่ย
ตะปบ
ปริวัติรัตดาเลยเนี่ย เสือขาวเนี่ย
เออ
เสือขาว
เออ
สวยเนาะ
ที่ว่ามัน
เอา
เอามันทำมันมันมันทำ
อันตรายเกินไปนะเนี่ยมันน่าจะทำกรงไม่ได้กว่านี้ว่ะ
ใกล้ใกล้ใกล้กว่าสวนสัตว์บ้านเราอีกอะ
แล้วแล้วแล้วมันควรจะทำแบบ
ใกล้กว่า
อืม
ถี่อ่ะ มันไม่ควรจะแบบนี้นะ
มันออกมาไม่ได้หรอกพี่
ฮะนี่มันยังไม่ถี่เหรอเนี่ย
ไม่พี่กลัวว่า
อ๋ออันเนี้ยเหรอเด็กเข้าไปอ๋อ
เด็กสมมติเด็กมันรอดไปไง
ใช่ใช่ใช่
เออเด็กมันรอดไปอ่ะ
แอนก็นึกว่าไอ้ตรงนี้ยังไม่ถี่อีกเหรอไม่ใช่อันเนี้ยใช่ไหมถึงอันเนี้ย
มันก็ลอกไปได้
เออ
เออ
เด็กมันรอดไปอ่ะ
ของสวนสัตว์โคราชนะแอน
น่าจะเป็นแบบนี้สองชั้นอย่างนี้เนาะ
เป็นอย่างนี้เลย
เออ
แอนอย่างนี้เลยแล้วข้างบนเป็นรั้วไฟฟ้า
ใช่ใช่เห็นแล้ว
อันนี้ทีมงานวิจารณ์นะ
คือไงพี่จ๋าเย้
ทีมงานวิจารณ์มาแล้ว
ทีมงานวิจารณ์
ไฟฟ้าค่ะ
แต่มันสวยอ่ะเนาะ
เออแต่ดูใกล้ๆมันก็มันก็ดูอลังการกว่า
คือมันสวย มันเห็นใกล้กว่า
โอ้ระหว่างเห็นช้างกับเห็นเสือพี่วิ่งหนีเสือก่อนเลยเว้ย
เอ้าพี่โบก็วิ่งหนีเสือแล้ววะ
แน่นอน แน่นอนเลยเว้ย
ไม่
พี่โบถามแปลก
งงว่า ไม่ที่สงสัยว่างงว่าที่มันถูกช้างกระทืบตายน่ะ มันมันหนีไม่ทันหรือ
คนน่ะเหรอ
อุ้ยแต่พี่โบเขาบอกว่าช้างตกมัน
มันอะไรวะ
วิ่งเร็วมา
วิ่งเร็วมาก
เหรอ
เออเขาบอกวิ่งเร็วมากพับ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 เลยนะ
พี่ขาเราสั้นๆนะ อันนั้นตัวหนึ่งมัน
ขามันยาวกว่าหูเราหัวเราเนาะขามันก็วิ่งเร็วหรอวะ
โอ้ อืม
หนีไม่ทันใช่ไหม
อืมไม่ทัน
มันเดินเราต้น
ไม่ทัน
ก็นอนตายให้มันเหยียบซะเลยดีกว่า
เสือต้น
จะได้ไม่ต้องเหนื่อยตอนตาย
เหนื่อยก่อนตายซะนะ
แต่บ้านเรา
เหนื่อยยังไงก็ตาย
อย่างนี้เนาะน้องบนเนาะมีแต่เสือเหลืองธรรมดาเนาะ
ไม่ใช่ เราไม่ ไม่เหนื่อยดีกว่า
เนาะแอนเนาะสวนสัตว์บ้านเรามีแต่เสือเหลืองธรรมดา
ใช่ใช่ไม่เห็นเสือขาวอย่างนี้
อันนี้มัน อันนี้มันเสือเบงกอล
นี่นั่นน่ะ มาแล้วเนี่ย
มาแห้งมาแห้งมามันหล่ออ่ะ
นะ
คือมันหล่อ
ชื่ออะไรตัวนี้ชื่ออะไรไทเกอร์
ไทเกอร์
ถูกหนูรู้จักมันด้วยเหรอลูก
มันหล่อเนาะ อันนี้ตัวผู้ แล้วนั่นตัวเมียเหรอหรือไง
อืมตัวเมียตัวเมีย ตัวเมียตัวนั้น
มีนมยานั้นใช่ไหม
ใช่
เนี่ยเออใช่ใช่ไม่เห็นไข่ไอตัวนี้เห็นไข่
มันไปจีบกันอยู่เมื่อกี้เนี่ย
นิ่งไหม
อืม
เมื่อไหร่มันจะท้องเลยฮึ
อืมมันเดินต้อยต้อย
ฉันก็เห็นแกตั้งแต่ปีที่แล้ว
เห็นม้าไหม
ดูนะ
ควายก็มี
โสด
พัดระวังมันกัดมือนะลูกมันสั้น
ใจยัง
ไปนู้ไปนู้อ่ะ
โอ้
เออเออมันดึงแรงเหรอ
อันตรายแต่มือไม่ต้องนี่ของเขาต่อกิโล
มันชอบกินของสดนะ
เฮ้ยให้อาหารไปกินเร็วกินเร็ว
เป็น member ทั้งปีเลยอ่ะ
มันเอาของพี่ไปหมดเลย
อ่าไปที่อื่นต่อ
มันก็ดึงพี่อะ
ไปพี่ข้าว
เอาทำไมวัวกับทำไมวัวกับม้ามันอยู่ด้วยกันวะ
next station เร็วไป
กินแล้วไปเลยกินเลย
เอ้ยเฮ้ยระวังมันกัดมานี่
มันตด มันตด
ไปเร็วไปเร็วไปเถอะ
มันไป
ต้นบุญตัวอะไรครับ ตัวอะไร
แกะบาบารี่
แกะบาบา
อืม
พี่ว่าไปอ่านตรงนู้น
ดูตามันสิ
แกะบาบา
ตา
อ๋อ
อุ้ยเลยล่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นนกไหมครับ เห็นนกไหมเห็นนกไหม
เนี่ยค่ะแม่
ไอ้ตัวนั้นเขาปล่อย
ดูอย่าดูใกล้ๆนะน้องนะดูแค่ตรงนั้นนะลูก
ไอ้ตัวนั้นเขาปล่อยออกมา
ทำไม
นี่นกเงือกตัวนั้นเขาปล่อยออกมา
กลัวแมงมุมกลัวแมงมุม
อุ้ยแม่ค่ะแม่ดีนกคุก
ไม่น่ากลัวเลยเป็นแค่ตุ๊กตานะ
มาปลาดิเข้ากับปลาดีกว่า
น้องมันจิกตานะ
เข้าไป
เฮ้ยไอตัว
มันพยายามจะจับสติกเกอร์ให้ได้อะ
ที่มันปีนอันนั้นมันเหมือนแพนด้าเลย
ไอ้นกอันนี้แหละ
ฮะนกตัวโคตรใหญ่เลย
เจ้าเนี่ยบอกว่านกเงือกกับปากมันใหญ่มากเลยนะมัน
มันบินไม่ได้
มัน
มันบินไม่ได้แล้วมั้ง
มันไม่ไปไหนแล้ว
บินได้เหรอ
ปลาอย่าไปใกล้
มันไม่ไป
น่าไปให้อาหารนกมาล้างมือก่อนลูกพลโอ้โหพลพลพลกับนัดมานี่
โย
น้องนายต้องคนหันหน้ามาดิ
โย โย
แอนถ่ายรูปให้
พลเมื่อกี้หนูให้อาหารนกมาล้างมือก่อนลูก
โย โย
มาเร็วมาเร็ว
พล
ถ่ายกับมันไหม
ทำไมลูก ฮะ
ระบิดเน่า
แล้วบินเน่า
ระบิดเน่ามันของพี่พัด
มันเหมือนจริงตู้เลย
เหมือนจิงโจ้เลย <laughs> แล้วบิดเหมือนจิงโจ้เลย
มาเด็กๆ ใครจะให้บ้าง
ตัวเดียว
มาเดี๋ยวให้
จะตาย
เดี๋ยวให้อาทิก test ก่อนนะ อันนี้มา
ไอตัวนั้นไงที่แอนชอบอะ meerkat อะน่ารักดี
ต้องให้แครอทกระต่าย
อ่ะดูที่อ่ะดูดูดู
มันมาอ้ายน่ารัก
อุ้ยมันน่ารักเนาะเหมือนในตัวนั้นน่ะในมาดากัสการ์น่ะลูก
อะไรลูก อะไร
ใช่ไหม
เอา
ไอตัวเล็กๆกันเหรอ
แต่รู้ตนแฮะมองก็ไม่เห็นเขานะ
อย่าไปโยนให้แบบนั้นดิเขาให้แบบ
เอาปิดประตูแล้วปิดประตูเร็วๆ เดี๋ยวมันออกไป
ปิดประตูปิดประตูเข้ามาเข้ามา
ออกมาเลยลูก
โอ้ยหนีเลยแล้ว
ตัวสีสวยเนาะ
งั้นมันก็หนี
อย่าไปจับมันนะมันจะกัดมือนะ
อาหารหมดแล้วอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
หักเป็นชิ้นเล็ก ๆ ก็ได้นะคะ
ของใครอ่ะตัวกลัว
เกลี้ยงแล้วล่ะค่ะ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
มาเดี๋ยวให้ติ๊กให้ติ๊กมา
มันกินแล้วมันก็วิ่งหนีเลยอะมันหยิบลองบนหนี
เอาคนละครึ่งนะ
เดี๋ยวเขาแม่ของ
ใช่
แล้ว
ใครก็ไม่รู้เอาไม่เป็นไร
เจ๊จังเลย
วันนี้เข้าไปไม่กลัวเลยเนี่ย
มันจะกัดนะพี่พลจะกัดมือขาดเลยนะ
จับได้ไหมคะ มันจับได้ไหม
จับได้ค่ะมันเชื่อง
จับได้
มันเชื่อง
ถึงว่ามันมาดมไม่กินมันกิน
เออ
พี่คนดึงหูมันอะดึงหูมัน
จิ้งหรีด
เลย
ดึงหูมันทันไหมดึงหูมันดึงหูมันแล้วมันจะเก็บขา
มันบอกเอาอะไรมาให้กิน
ต้นบุญไม่กลัวเหรอลูก
แล้วจับหูมันให้ลุงติ๊กจับหูให้ดู
กลัวไหม
โว้
อ่าจับไวๆสิดึงหูมันขึ้นอ่าดึงหูมันขึ้น ดึงหูมันขึ้นเลยอ้าวจับไม่ได้มันนี่ดึงหูมันสิจับไว
ตัวได้
มันจับไม่ได้
อะ
ทำไมลูกทำไม
ๆดึงหูมันขึ้นน่ะ ดึงหูมันขึ้นเลย
อ้าวที่ข้าวไปไหนแล้ว
อืม
ดึงหูมันขึ้นเด็
เอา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 
กล้าดึงอ่ะสองตัวนี้ก้อนเขาใหญ่เลย
เอาพี่เจบุญจับได้ไหม
ว้าเมื่อกี้ได้เลย
ไหนจับได้ไหม
จับเปียก
อ่ะ
ไม่ต้องให้
จับไม่ทัน
ไม่ต้องให้ฟันล่อ
นี่นี่นี่น้องพลระวังตกบ่อ
เจบุญเห็นเต่ายัง
ตัวอะไรเหรอนั่นไงตัวเมียอยู่แถวนู้น
เออ เจ็บไหม
ไม่เจอไหม
จะเป็นที่ให้อาหารจังเลยอะ
ให้หลานดูแลเอาต้นข้าวใจบุญดูแลมันเอา
ก็ได้บินเหมือนได้อยู่นะตัวนี้เราบินได้อยู่นะสุดยอดนกยืนอยู่
สีสวยแค่น่ะ